บ้างเนาะ
ไปคลิปเลย สวัสดีครับ
เร่งๆเพราะมันหลายวันเนี่ยตัดสินใจ บอกเขาว่าเนี่ยซื้อไว้เองก็ดี ซื้อให้คนที่เรารักก็ดี วันเกิดวันแต่งงาน วันปีใหม่ เรื่องหน้าคล้ายๆกับคนจันทร์ เช้า อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ทำไงเป็นนาฬิกา ที่ผมไม่เข้าใจ อ๋อเป็นกำไร นะที่หลายๆสีครับ
ครับแป๊บนึงครับ
แหมเห็นแล้วชื่นใจ
ยังมีอยู่นะ
ยังมีเหมืองพลอยอยู่แต่น้อย
ครับ
เพียงแต่ว่าพลอยเดิมๆเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็มาเจียระไนคนจันทร์เนี่ยเก่งด้านเจียระไนพลอยด้วย เก่งด้านเผาพลอยด้วย แล้วก็ร้านขายพลอยเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มหมดเลย
ตลาดพลอย
เป็นร้อยร้อยล้าน จนกระทั่งคนทั่วไปเขาขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งอัญมณี ซึ่ง วันนี้ยก มาที่เชียงใหม่ คนเชียงใหม่ไม่ต้องไปที่จันทบุรี
ผมเคยจำ
เพราะมันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนแน่นตลอดอ่ะ
ครับอ๋อ
มาซื้อพลอยกันทั้งคนไทยและคนต่างประเทศอ่ะ
ครับ
มีพลอยมาจากต่างประเทศด้วยนะ แล้วก็มาซื้อพลอยไทยด้วย
แต่ว่าควายจาก
กา
อเมริกา
เขมร ไม่ค่อยรู้อ่ะ
ใช่
มาจากนั้น
จะเห็นจ้า
ใช่ครับ ไป เอ๊ะมีคนเชียงใหม่หรือคนไหน เนี่ยโอ้ยถ้าหนูใส่นะหนูจะเป็นคนใหม่เลยเนี่ย คนใหม่เลยเขียวส่อง เขียวส่องเขาขายเป็นกะลัด ผมเดาว่านะเม็ดนี้ไม่ต่ำกว่า800,000ถึงเปล่าไม่รู้ เขาขายเป็นกะลัดเขาขายเป็นกะลัด นี่เนี่ยเขียวส่อง มากเลยเนี่ย ทำ เป็นกะลัดเหมือนกันขอโทษนะ หล่น เนื่องจากว่าเป็นสินค้ามีราคาเพราะนั้นความน่าเชื่อถือสำคัญที่สุดผู้ว่าต้องมาการันตีเองเอางี้ดีกว่า <laughs> นะผมว่านะ แล้วส่วนใหญ่มันซื้อขายเวลาผมไปเดินเดินทั้งนั้นเลย อันนี้คือการันตีแล้วทุกชิ้น
ผู้เกียรตินะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะผู้ประกอบการร้านค้าทุกท่านด้วยค่ะเรียนท่านประธานในพิธีท่านวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีท่านจิรวุฒิสุวรรณอาจทบุรีค่ะซึ่งวันนี้มาอยู่ด้วยกันกับดิฉันแคทณัฐนันท์ค่ะ
และผม
Distinguished guests and media friends นะครับ I would like to welcome everyone.
And jewelry, also accessory. So today my name is Pam Kanpawi Lor Srisupachai, and the beautiful lady beside me is คุณ
แคท
แคท
ค่ะ ว่าจะเป็นพวกพลอยสีต่างๆนำมาออกงานกว่า 30 ร้านค้าด้วยกันนะคะถือได้ว่าเยอะมากๆและสินค้าต่างๆที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้จะเป็นสินค้าอัตลักษณ์ของทางจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีไม่ต้องเดินทางไกลแล้วนะคะสามารถซื้อจากในงานเราได้เลยค่ะซึ่งก็จะมีทั้งพวกพลอยเม็ดทับทิมไพลินบุษราคัมค่ะเขียวส่อง
ใช่เลยฮะ
Star Sapphire Zircon และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนเครื่อง ไปใส่ออกงานก็สามารถเดินให้กำลังใจเดินช็อปกันได้กับ 30 ร้านค้า
พี่แคทโชว์เรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตโชว์สักนิดนึงฮะ
ค่ะ
สีแดงนั่นเอง
ค่ะ
นะฮะหรือสองนะฮะด้านมือนะขออนุญาตนะครับทุกท่านนะจะมีส่วนลดด้วยฮะ
สวยมาก ค่ะอันนี้เห็นด้วยน่ารักทุกร้านจริงๆ แล้วก็พอมาอยู่ในงานนี้รู้สึกรวยขึ้นมาด้วย
ถูกต้องเลยฮะขออนุญาตต่อนะฮะแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมต่างๆกับดนตรีสดด้วยครับหรือใครนะที่มาช้อปปิ้งภายในงานนะครับรอลุ้นเลยฮะตอนเย็นเรามีแจกรางวัลอีกด้วยฮะ
ค่ะ ว้า ว
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่างานนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นงานที่ดีมากๆต่างๆมานะฮะแน่นอนครับเราจัดครั้งเดียวไม่ได้ฮะงานดีๆอย่างนี้
อืม ค่ะ
เมื่องานที่ผ่านไปแล้วนะครับเราได้ไปกันที่เซ็นทรัลอุดรมาแล้วนะฮะใครนะฮะที่สนใจตามมาที่นี่ก็มีนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลเชียงใหม่นั่นเองนะครับและอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะไปพบกันที่ภาคใต้ครับเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะกับแฟชั่นโชว์ The Great Power of Gems ค่ะ
บุรี ท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรี ท่านพาณิชย์จังหวัดลำพูน ท่านพาณิชย์จังหวัดพะเยา ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านพี่น้องราชการที่มาร่วมด้วยบางส่วนนะครับ กับงานในวันนี้มาก ทั้งที่ งานจะอ่าน สับสนไปบ้าง เหตุผลก็เนื่องจาก มันระยิบระยับส่องตาผมจนตาลายไปหมดเลย แต่เมื่อสักครู่ มันทำให้ผมเสียงอาจจะแห้งไปบ้างเพราะกลืนน้ำลายอยู่ตลอดเวลา วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์เห็นหน้าผมไหมด้านนี้คล้ายๆดอกไม้มันบังหน้าผมนิดๆนะเนี่ย มันต้องเอาลังเป๊ปซี่มาลองให้ผมยืน <laughs> ไม่ แต่จริงบังหน้าก็ดีจะได้ไม่แบบไม่ได้สั่งการตรงมาที่ผมเลยว่า ให้ผมเดินทางมากรุงเทพ แล้วก็บินตรงมาเชียงใหม่เลย มาเชียงใหม่นะครับไม่ใช่มาเลย เป็นงานใหญ่ เป็นงานที่ต้องการความเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นงานอัญมณี สินค้าคุณภาพของจังหวัดจันทบุรี ต้องนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเชียงใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้มาที่นี่ประมาณสัก 5-6 ปี เมื่อก่อนผมรับราชการอยู่แถวน่านแถวพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็สุโขทัยเชียงใหม่ที ก็จะลา1วันมาเกิน1วันมากทุกครั้งที่มาเชียงใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นโอกาสดีต้องขอ
3
3 2
2 1
และในตอนนี้นะคะพิธีเปิดงานจันทบุรี City of Gems ค่ะก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยท่านประธานในพิธีและก็คณะผู้จัดงานทุกภาคส่วนค่ะ
ครับ so please พลอยทุกชิ้นนะครับที่อยู่บนตัวน้องๆนางแบบนะครับ มีการการันตีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะในลำดับนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญ
ท่านถัดไปครับขอ
เนื่องจากแคทยืนไกลมองไม่เห็นจริงๆค่ะว่าสื่อชื่อ
ครับพี่แคท
ใช่แล้วค่ะ
เรียบร้อยไหมครับทุกท่าน
ใช
วันนี้เรามาถึงนี่เลยนะฮะเซ็นทรัลเชียงใหม่นั่นเองครับ
่
ทุกท่านนะฮะผมขออนุญาตนิดนึงครับ จันทบุรี3
พี่ๆสามารถได้นะคะ
ครับผม ขออนุญาตโบกไม้โบกมือให้กล้องได้
เรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญในภาพนะคะขออนุญาตนะคะเป็นกล้องตรงกลางของงานด้วยค่ะ
และคณะทำงานทุกๆท่านมากๆเลยนะครับรวมถึง